สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Star อีกแล้วนะคะ ที่ Starbeauty Brighton นะคะ ห่างหายไปหลายอาทิตย์เลยทีเดียวนะคะ ต้องขอโทษคุณผู้ชมด้วยพอดี Star ไม่ค่อยสบายนะคะ ก็เลยช่วงนี้โหมงานเยอะไปนิดนึงนะคะ วันนี้ก็เอาเทคนิคดีๆมาบอกกับคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะคะ อย่างเช่นสีนะคะ เวลาเราทำสีผมแบบนี้เนาะ เราจะเจอบ่อยๆเลยนะคะสำหรับสาวเอเชียหรือว่าผมสีเข้มนะคะ ผมสีระดับ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ที่เป็นสีดำนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราฟอกสีหรือว่าใช้ผงฟอกใช้ผงกัดสีผมเนี่ย สีที่ออกมาจะเป็นสีสนิม แล้วก็สีส้ม สีอะไรที่มันออกทองๆมากๆนะคะ เราทำยังไงให้มันเป็นสีหม่นหรือสีเทานะคะ อย่างเช่นผมสตาร์ตอนนี้นะคะ ก็จะออกมาแนวเทาๆหม่นๆนะคะ วันนี้สตาร์จะเอาเทคนิคสีของเวลล่านะมามาบอกคุณผู้ชม สอง สีด้วยกันนะคะ สีที่สตาร์ใช้ชอบมากๆนะคะ ก็คือสี เจ็ดทับแปดหนึ่ง แบบนี้เนาะ ตัวนี้นะคะใช้กับไฮโดรเจน สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลังจากที่เราลงผงฟอกไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีของ Wella Professional นะคะ ตัวของ Collection อ่า Illumina Color นะคะ กล่องสีม่วงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็มีอีกหนึ่งสีนะคะที่ขาดไม่ได้ก็คือสีอันนี้ของ Color Touch นะคะ แปดทับแปดหนึ่ง นะคะ ตัวนี้ก็ใช้ได้เป็นโทนเนอร์ใช้ดีเลยทีเดียวนะคะ Color Touch เนี่ย สตาร์แนะนำให้ใช้กับไฮโดรเจนนะคะ ตัวที่เขียนว่า หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะทำได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ถ้าใครฟอกเยอะๆแล้วนะคะ ใช้กับ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ของพาสเทลก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไฮโดรเจนคู่กับตัวนี้ไว้ให้ตรงนี้เนาะ แล้วก็ส่วนของ Color Touch นะคะ แปดทับแปดหนึ่ง นะคะ ก็จะขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวสตาร์จะพาคุณผู้ชมไปดูก่อนทำและหลังทำนะคะ ก่อนลงโทนเนอร์แล้วก็หลังลงโทนเนอร์ว่าสีเป็นแบบไหน เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือสีตัวที่ก่อนทำลงโทนเนอร์เนี่ย สีจะออกเหลืองมากเลยใช่ไหมคะ แล้วพอเราลงโทนเนอร์ไปประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ สีของเขาก็จะหม่นแล้วก็ออกสีเทานั่นเองค่ะ ไม่เชื่อก็ลองไปทำตามดูกันเนาะ ถ้าใครที่อยากได้โทนที่แบบหม่นๆ แล้วก็ไม่มีสีของเวลล่า เดี๋ยวสตาร์จะใส่สีอื่นๆไว้ให้ในช่องคำอธิบายด้วยเนาะ ลองไปค้นหากันดู แล้วก็อย่าลืมกด playlist ตรงนี้นะคะ วิธีการทำสีเทาหรือว่าสีเทาเข้มนะคะ สีปิดผมขาวแบบนี้นะคะ ทำยังไงตามไปดูกันได้ใน playlist นะคะ ใน playlist ก็จะอยู่ในลิงก์ด้านบนนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็จะอยู่ในช่องคำอธิบายด้านล่างด้วยนะคะ เป็นลิงก์ปิดผมขาว ลิงก์เอ่อ ลิงก์การทำ bleach blonde นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ลิงก์การทำไฮไลท์สีแฟชั่นนะคะ ลองตามไปดูกันค่ะ โอเค วันนี้นะคะ ทาง Star Beauty ก็ต้องขอตัวลาไปแล้ว แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าเนาะ วันนี้ต้องลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วก็มีสีผมที่สวยๆ แล้วเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ ถ้ายังไม่ได้กดติดตาม หรือว่าใครที่มาติดตามชมใหม่ๆนะคะ ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ Star ด้วย แล้วก็ใครมีรูปภาพหรือว่าคำถามนะคะ ก็ส่งไปได้ที่เพจนะคะ Starbeauty Brighton นะคะ ใน Facebook Fanpage แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบายค่ะ